สวัสดีค่ะ นางสาววรินทร์พรเคหารวีวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นซีนค่ะ ตอนนี้ทำอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ค่ะ จากปัญหาที่เป็นอยู่นะคะ ก็คืออย่างเราอะค่ะ เป็นนักแสดงอิสระ ก็คือจะต้องมีการแต่งหน้าหนัก ก็เลยทำให้เกิดสิว แล้วก็หน้าแห้งนะคะ แต่งหน้าไม่ติดเนี่ยค่ะ เจอปัญหาหลาย ๆ อย่าง ยิ่งถ้าเราเป็นสิวเยอะเราก็ยิ่งจะต้องแต่งหน้าเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วก็ทำให้อุดตันเพิ่มมากขึ้นค่ะ รู้จัก Pachara Clinic ก็มีจากรุ่นพี่แนะนำมาค่ะ แล้วก็เป็นพวกสื่อโซเชียลด้วย เราก็เห็นจากรีวิวหลาย ๆ คนเนี้ยค่ะ ก็เลยลองมาที่นี่ดูค่ะ พอมาที่ Pachara Clinic ค่ะ มาพบกับพี่พนักงานค่ะ ก็ให้บริการดีต้อนรับดีค่ะ แล้วก็เจอคุณหมอ คุณหมอก็แนะนำนะคะ ให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ครีมบำรุงที่เราใช้อยู่เนี่ยค่ะ ก็มีผลิตภัณฑ์ของทางคลินิกค่ะ มีคำแนะนำให้เราทำทรีทเมนต์บำรุงผิวหน้านะคะ จากภายในค่ะ ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ครีมที่เราแพ้ลองมาใช้ของทางคลินิกค่ะ พอหลังจากได้ทำไปสักระยะหนึ่งก็รู้สึกว่าหน้าตัวเองดีขึ้น จากสิวที่อักเสบก็หายไปนะคะ แล้วก็หน้าเราก็มีความชุ่มชื้นขึ้นค่ะ ประทับใจในด้านการบริการค่ะของพี่ๆพนักงานนะคะ แล้วก็คุณหมอค่ะ พี่ๆจะแนะนำอย่างตรงจุด แล้วก็คุณหมอมีการแนะนำที่ดีค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะลองเปิดใจนะคะ แล้วก็พบปัญหาเดียวกับซีนะคะ ก็คือพวกปัญหาสิวนะคะ ก็ลองมาปรึกษาที่ Pachara Clinic ดูได้นะคะ ทางคลินิกมีบริการปรึกษาฟรีค่ะ แล้วก็พี่ๆบริการดีนะคะ ชอบพี่ๆค่ะ